สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกๆ คน ทักทายจากรัฐอาริโซนา สหรัฐอเมริกาจ้า ได้ฤกษ์ได้ยามมาจ้าทุกคน มื้อนี้มื้อสันวันดี เดี๋ยวเราจะไปรับซองเนาะทุกคน รับซองขาว
What's that?
เดี๋ยวเราจะไปรับซองขาวกันจ้า ซองขาวที่ไม่ใช่ซองผ้าป่า เทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งการให้ของขวัญมาแล้วทุกคน เทศกาลคริสต์มาส วันนี้ที่ฉันรอคอย ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน บ่แม่นหยังดอกทุกคน เดี๋ยวธนาคารมันสิปิดเนาะ มื้อนี้ 23 24 แล้ว เดี๋ยวธนาคารก็จะปิดวันที่ 25 24 25 บ่แน่ใจเนาะ น่าจะปิด 24 25 มั้ง มื้อนี้ 23 ของขวัญคริสต์มาสเราก็ต้องได้ก่อนคริสต์มาสเนาะทุกคน ได้หลังมันก็บ่แม่นเนาะ มันก็พู้นล่ะไปปีใหม่ เราก็ต้องได้ก่อนคริสต์มาส ไปกันทุกคน ไปนำกัน
Storm in.
นี่คือเมืองที่ข้อยอยู่เนาะทุกคน ขับรถสวีทสวาทแฮ่งได้ผัวก็ได้ ขับดีๆ ก็บ่เป็น เบื่อเบื่อเวลานั่งรถกับผัว ขับรถสวีทสวาท เลี้ยวโค้ง บ่แม่นหักศอกเอาโลดทุกคน นี่คือช่วงหน้าหนาวเนาะทุกคน เบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ไร่หญ้าก็สิเป็นสีน้ำตอกน้ำตาลแบบนี้ล่ะ อันนี้คือถนนในหมู่บ้านเนาะ สองฝั่งทางนี่ก็คือหมู่บ้านข่อยเนาะทุกคน หมู่บ้านใหญ่ เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ บรรยากาศช่วงหน้าหนาว รัฐอาริโซนา ยังบ่ทันได้มีหิมะตกเด้อจ้าบ้านข่อย
Stoplights.
นี่ข้างขวาข่อยนี่หมู่บ้านขึ้นใหม่เนาะทุกคน กำลังสร้าง ข้างขวานี่แหละจ้ะ ที่เห็นกำแพงนี่ล่ะ เป็นหมู่บ้านใหม่เนาะทุกคน บ้านแบบว่าขึ้นพรึบพรับพรึบพรับพรึบพรับ อากาศเย็น ป๊าดทุกคน มื้อนี้คนออกมาแบบช้อปปิ้งแบบหลายแฮงเนาะ แบบ the last day ของคริสต์มาสเนาะทุกคน มื้อนี้ 23 มื้ออื่น 24 25 แล้ว คนแบบว่า มาจอดซื้อของซื้อของซื้อแบบเนาะ เขาเตรียมฉลองคริสต์มาสกันเนาะ แลกของขอกของขวัญกัน ซื้อของขวัญให้ลูกให้เต้ากันทุกคน ห้างว่างหั้นที่ผ่านมานี่แบบว่ารถเต็มทุกคน แทบสิบ่มีหม่องจอดน่ะ ข้อยก็สิไปแวะหั้นคือกันจ้ะ แต่ว่ามาทางนี้ก่อนเนาะ ข้อยมีความลับสิมาบอกทุกคนเด้อ แต่ว่าบ่แม่นในคลิปนี้เนาะ เป็นคลิปต่อไป ความลับเกี่ยวกับผัวข้อยนี่ล่ะทุกคน ข้อยสังเกตมาหลายรอบแล้ว
Oh, look at fucking Costco, huh?
สังเกต
The whole parking lot's full.
สังเกตมาหลายรอบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ขอให้เป็นคลิปอันดีๆ ซะก่อน เพราะว่าเฮากำลังสิได้เงินเนาะทุกคน เฮาสิบ่เว้าอีหยังที่มันเป็น negative เนาะ เราจะพูดอะไรที่เป็น positive เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนทุกคน เตรียมฟังได้เลย รับรองว่าทุกคนจะพรึงและตะลึงเหมือนที่ข้อยได้พบและเจอ เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งเด้อทุกคน บ่มีฮอดหม่องสิจอดรถ คนต่างแบบหาหม่องจอดรถกัน พาร์คกิ้งก็คือแบบจอดรถเต็ม
Yeah, that guy in that Jeep is still looking for a parking spot. Hurry up, don't get hit.
ไม่มีที่จะจอดรถนะคะ วันนี้ คนแบบสวนเสียนสวนเสียน หาหม่องจอดรถกัน เบิ่งโลดจ้า ไม่มีที่จะจอดรถ ต้องจอดไกลแล้วก็ย่างเอาจ้ะ ข้อยย่างเอามา เพราะว่ามันบ่มีหม่องจอดหม่องนี้เนาะทุกคน อย่างที่บอกว่ามื้อนี้ใกล้ฮอดวันคริสต์มาสเนาะ อีก 2 มื้อ เบิ่ง บ่มีหม่องจอดรถนะทุกคน คนเต็มไปหมดเลยจ้า
For breakfast. You got 'em.
คนเต็มเลยจ้ะทุกคน คนเต็มห้าง บ่ว่าแต่ห้างใดมื้อนี้ คนแบบช้อปปิ้งกันเต็ม
What else you want from over here?
หล่อบ่ หล่อบ่จ้ารถ ผู้บ่าวฝรั่งเก็บของใส่รถ มาต่อห้าง Costco จ้าทุกคน อย่างที่บอก Costco นี่แฮ่งได้แบบว่า busy busy เนาะ บ่มีหม่องสิจอดรถ
I think our
Very busy, very busy day มื้อนี้ ต่างคนก็ต่างออกมาช้อปปิ้ง
Oh, look.
ซื้อของขวัญคริสต์มาส ซื้อแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะทุกคน Costco
My credit card bill for all this shit.
ไปจ้าทุกคน เราไปต่อกัน หยุดสุดท้ายก็คือธนาคาร เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปธนาคารกันคราวนี้
Oh, red light again for no reason.
มื้อนี้บ่มีแดดเนาะทุกคน วันนี้ไม่มีแดด มาแล้วทุกคน ถึงธนาคารแล้ว ถึงธนาคารแล้วจ้า สะดวกสำบายจ้ะทุกคนเนี่ย บ่ต้องลงจากรถ เราไม่ต้องลงจากรถ นั่งอยู่ในรถก็กด ก็บอกเพิ่นว่าเอาจักบาท จักเหรียญ จักร้อย จักเท่าใดก็บอกเพิ่นเนาะ ซองมาแล้วจ้าทุกคน ซองขาว ซองขาวที่เรารอคอย มาเรียบร้อยแล้วจ้า หน้ากะสิบานแน่เนาะทุกคน หน้าก็จะบานหน่อยเพราะว่าได้ซอง
Oh, look at all the people that are trying to turn here.
ของขวัญคริสต์มาสของข้อย
What the fuck?
ซองขาว Take it easy, a lot traffic.
They keep stopping. There's no reason. There's a green light up here. Just keep driving.
สามีข้อยเป็นคนใจร้อนแนวนี้ล่ะทุกคน ขับรถก็ได้ สวิตสวัสด ปานวัยรุ่น บ่ได้ขับรถคืออันคนมีอายุเด้ทุกคน ขับรถปานวัยรุ่นอายุ 18 แต่ไม่เป็นไร เราต้องพูดที่เรื่องดีๆ วันนี้เราได้ซอง ก็ขอให้ทุกคนได้ของขวัญคริสต์มาสเหมือนกันเนาะ สำหรับข้อยปีนี้ข้อยบอกแล้วว่าข้อยสิเอาเป็นเงินเนาะทุกคน ข้อยบ่เอา
Ooh, I want to put this on.
บ่เอาเป็นของซี้นะ เอาเป็นเงินสดดีกว่าเนาะ เอาไว้เก็บแล้วก็พอดีก็จะต้องส่งให้ทางบ้านด้วยเนาะทุกคน เออ นั่นล่ะ ก็เอาเป็นเงินสดดีกว่า เผื่อเราใส่นั่นใส่นี่เนาะ เอาของมาเราก็มีเกือบครบทุกอย่างแล้วเนาะ ของจักสิเอาหยังอะนะ นึกออกบ่จ้า ก็เลยเอาเป็นเงินดีกว่า ในที่สุด เราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็สิเอาเข้าแบงก์จ้ะทุกคนบัดนี้ เอาเข้าแบงก์เก็บไว้ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เนาะจ้า เอาเป็นว่า ขอให้ทุกคนโชคดีในวันคริสต์มาสกันแล้วกันเนาะ
All right.
กลับบ้านกันจ้าทุกคน ได้เงินได้ทองแล้ว แฮปปี้ดีดาแล้วก็กลับบ้านจ้า หิวข้าวหิวน้ำเนาะ นี่คือเส้นทางในหมู่บ้านของข้อยเองจ้าทุกคน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ โชคดีโชคหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน เจอกันใหม่จ้า